สวัสดีครับนี่ผมโฆษณาเพียงเดียววันนี้เราอยู่กับเกมจูจูสึไคเซ็น ฮัลโหลฮัลโหลไอ้เหี้ย กดหังบีปะทะโกโจสตุรุไอ้สัส อะไรอะไร ดีดออกเลย โกโจแค่ไหนกันเชียววะพี่ ไอ้เหี้ยโกโจไปท่านี้ด้วย
ไม่มี <laughs> กูไม่ได้ใส่มา
โกโจไปท่านี้ด้วย มอนก็มอนขัดแต่โคยโกโจสตุรุโอ้ยโอ้ย ดีดออกแม่ง ดีดออก อุ้ยเดี๋ยว มันชักกาแตกได้เลยเหรอ
แล้วมึงก็ยอมโดน แล้วมึงก็ยอมโดนง่ายๆอย่างนี้เลยนะ
หน้ากากมันแตกได้ไงก่อนฮัลโหล
อ่ะ
มันเหลือต้อง3หลอดแล้วเมื่อกี้ ดีเลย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 
นะ
ดีเลยโคตรหลาย ไม่ถูกบัตร
ว่า
คิ้วหัวคิ้วหัวเรา
พอมันกันไม่ได้ไงผมไม่กันไง
ขวาขอ
โอ้ยถึง
เลี้ยวเขาเรียกว่าเลี้ยว หล่อเลี้ยวหล่อเลี้ยว โคตรลาย
ทาง
เพอร์เฟกต์บ็อก
ว้า
ทำได้อีกแล้ว
เออโดนอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไม่ตลกไม่ตลกไม่ตลก ไม่ตลกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโกโจปลดพลัง โกโจพลัง ไอ้เหี้ยพี่ ไม่ไม่ไม่ โชคดีพี่
ไอ้เล่นโบลี่มันเป็นโบลี่หน่อยดิวะ
อ้าวเล่นโบลี่เป็นโบลี่อ่ะได้ดิ
ซูเปอร์โกโจ
โบลี่มาแวว โกโจโกโจ โกโจ โกโจ ไปไหนโกโจ โกโจ มานี่
ว้า
มานี่ดิ มานี่มานี่ดิมานี่มานี่ดิมานี่มานี่ มานี่ดิ
โอ้ยโดนบีบอีกแล้วอีก
มานี่ดิ
นี่โดนดิ
อยู่ไหนวะน่ะไม่โดน โคตรหลาย
อืม
โกโจเหรอโอ้ยอย่างแม่ง เล่นโบลิ่งมั้ย อุ้ยขี้หมด ชิบหายแล้ว เฮ้ยโกโจจะมาสู้โบลิ่งได้ยังไงพี่ สี่ ไม่ตลกเลยอะ ไปนมไอ้นม
เออ เออ
คุยอย่างแม่ง
เออ
โกโจไม่ใช่โกโจนั่นนะครับแล้ววะไม่มีทางสู้ซุปเปอร์ไซย่าได้หรอกโง่ ฮัลโหลพี่วาย
ว่า
มอนเบเบ้
หันมา
บินใส่เลย เดี๋ยว ง้างหมัดรอเลยยิงแม่ง ไม่ท่ามดีเลยอย่างเงี้ย
ตาบอก
มุเกนเหรอเอ้ยพี่ มุเกนเหรอมุเกนเหรอเราอ่ะ ยิงแม่ง พ่อดวงตา ได้ ช้าแล้วนะ กันไม่ได้พี่
โอ้ย
มันใหญ่เกินไปที่คุณจะกันนะ เดี๋ยวมันตามได้ด้วยเหรอเฮ้ยเหี้ย
ติดตามติดตาม โอ้ย
ดูสตามิน่าโกโจสลุกไม่เท่าไหร่เลย เดี๋ยวอะไรเนี่ยนะ
อือ เออ
ทำอะไรให้หนุ่มทำอะไรหนุ่ม โกโจสลุกเฮ้ย สู้จีเรนพวกนี้ได้อย่างไร สิ่งที่คนดูไม่รู้แต่สิ่งที่คนเล่นรู้เพราะคนเล่นโดนมาหมดแล้ว ปกติในคลิปมันจะต้องแบบคนเล่นจะต้องเก่งคนที่เป็นเจ้าของคนอัดคลิปจะต้องเก่งใช่ไหมไม่มึงใช้อะไรหลักการที่จะ ช่องเฮียนี่ไม่ได้
โอ้ยพวกสลาย
เวียงแม่งเอ้าไม่โอเคเหรอ ไม่ถึงว่ะโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันเกินไปไหมหนุ่ม อุ้ยปวดขี้ เดี๋ยวโบลี่ไม่มีแท็บชูเตอร์พี่
เฮ้ยมันเขียวๆงั้นนะหยวนหยวน
ไม่อยู่นะไอ้ขี้หมดเอ้ยเว้ย
โอ้ยแตกเลย อ่า กา
ปัญหาคือไม่มีคีนี่แหละ
กา ไม่ใช่ท่านี้โอ้ยยังโดนอีกเย้ย
ก็ยังจะโดน ไม่โดนเว้ย โอ้โหแม่งโอ้ยเหี้ย
อ่ะ
คาคาราโท คาคาราโทถึงได้ไงวะ
โดนอีกจริงแล้วกูงงเลยถึงได้ไง
คาคาราโท โอ้โหแล้วก็เหี้ยเกิน
คาราโต
พูดผิดอ่ะ
คาราโตอะ
พูดเหี้ย พูดผิดอ่ะ เชี่ยละ โอ้โหดูมันหายไปเป็นข้อเลยนั่นน่ะ
โอ้ยโดน
ขี้หมด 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 ขี้หมด
โอ้ย โอ้ย
บาย
ตายแล้วกูอ่ะอย่าเอาไปโดน
บาย ไม่โดนนี่เหี้ย
จังหวะไอ้นี่พอดีจังหวะลึกพอดี
แม่ง ใครจะตายก่อนเฮ้ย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 กู
ใครตายก่อน ใครตายก่อน
เกมหมาจริง
รู้รู้รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่
ไอ้เหี้ยไม่น่าเปิดจังหวะก่อนเลยกู